สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ดรได้ยินบอลนะคะ
ค่ะ
ได้ยินครับ
อ่าชัดแล้วค่ะ
จ้า โอเคค่ะ ขออนุญาตให้ทางดรแนะนำตัวแล้วก็แนะนำค่ะ
ค่ะ
SONIC เราประกอบธุรกิจอะไรยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
ครับผมผมสันติสุข โฆษิอาภานันท์นะครับเป็น
ค่ะ
ซี อี โอ ของ SONIC Interfreight นะครับ
ค่ะ
SONIC เราเป็นผู้ให้บริการโลจิสติกระหว่างประเทศแบบครบวงจรนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งส่งออกนำเข้าจะส่งไปทั่วโลกจากทั่วโลกนำเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทางเรือทางบกทางอากาศ cross border และด้าน warehouse ทำพิธีการศุลกากร ทำส่ง last mile ทุกอย่างเรามีแบบครบวงจรครับผม
ค่ะ
อืม ค่ะ โอเค พูดถึงผลประกอบการที่ผ่านมาหน่อยค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายได้กำไรเราเติบโตเท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
ครับ รายได้เราก็จะประมาณ สามพันแปดร้อย ล้านนะครับ
ค่ะ
กำไรเราก็ประมาณ สามร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับก็เติบโตขึ้นมาเกือบๆ
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนก็ถือว่าเป็น New High อีกปีหนึ่งของเราครับผม
ค่ะ อือฮึ อือฮึ โอเค สิ่งที่ทำให้เรายังเติบโตได้ในปีที่ผ่านมาคืออะไรเอ่ย
ครับ ปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ช่วง คิว สอง มานี่สถานการณ์ด้านการส่งออกด้านคอนเทนเนอร์ด้านค่า freight เนี่ยก็จะกลับมาสู่ภาวะเกือบจะเป็นปกติแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ด้วยการที่เราขยายฐานลูกค้าเราเพิ่มขึ้นนะครับจากช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับเราเรามีฐานลูกค้าที่เรา กว้างมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้ปีที่แล้วของเราเนี่ยทำ volume ทำยอดขายแล้วก็ volume ปริมาณตู้ที่เราส่งออกเนี่ยได้มาก เป็นเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ประวัติการณ์นะครับอันนี้ก็คือเป็นส่วนที่สนับสนุนแล้วก็ทีมงานเราที่อาศัย การปรับตัวรวดเร็วนะครับรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีก็เลยประสบความสำเร็จ
อืม
นะครับ
ค่ะ ค่ะ โอเค แล้วทิศทางในปีนี้ล่ะคะ ดรมองอย่างไรบ้างสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ครับปีนี้ก็ต้องยอมรับนะครับอย่างตัวเลขการส่งออกของของประเทศไทยก็ตกลงมานะครับ
ค่ะ
แล้วจากลูกค้าเรานี่แต่ละรายเนี่ย ยอดการส่งออกนี่ก็จะจะมีผลกระทบกันบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับ
อืม ค่ะ
ปีนี้ก็ก็ถือเป็นปีที่เราก็ต้องทำงานหนักมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
โดยที่เราจะขยายฐานแล้วก็ขยายปริมาณลูกค้ากับวอลุ่มให้มาชดเชยกับส่วนรายได้ค่าเฟรทที่จะลดลงมานะครับเราเองเราก็พยายามที่จะตั้งเป้าว่าจากปีที่แล้วที่เป็นปีที่ดีที่สุดของเราเราก็จะรักษา
อืม
สถานภาพนั้นเอาไว้นะครับก็จะคงตัวเลขว่าให้ดีต่อเนื่องครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ขออนุญาตลงลึกเข้าไปนิดนึง โอเคแหละ ส่งออกอาจจะมี มีผลกับตัวเลขของเราด้วยนะคะ โดยรวมเรามีกลยุทธ์ในการรับมือยังไงบ้างคะตอนนี้
ครับเอ่อตอนนี้เอ่อด้านด้านออร์แกนิกของเรานะครับเอ่อทุกโหมดทุกยูทุก บี ยู ของเราเนี่ยไม่ว่าจะทางเรือทางบกหรือทางอากาศเนี่ยเราเองเราก็ขยายทีมนะครับเอ่อขยายฐานลูกค้าเราให้มากขึ้นแล้วก็ใช้ให้ลูกค้าใช้บริการเราแบบเอ่อเป็นเป็น
ค่ะ
solution ให้แบบครบวงจรนะครับให้มากขึ้นนะครับคือทั้งทางกว้างแล้วก็ทางลึกอันนี้อันนี้เอ่อก็จะเป็นส่วนงานหลักของเราครับผม
ค่ะ อืม อืมค่ะค่ะโอเคแล้วปริมาณในส่วนของความต้องการสินค้าในต่างประเทศนี่ยังมีเยอะอยู่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อยังมีเยอะอยู่ครับ ครับแล้วด้วย
อือฮึ
network ของเราที่มีกระจายไปอยู่ทั่วโลกนะครับอันนี้เราก็พร้อมให้บริการกับลูกค้าเราได้
ค่ะ อืม
ได้อย่างดีครับผม
ค่ะค่ะเส้นทางการขนส่งของเราเป็นยังไงบ้างคะทางบกทางเรือทางอากาศเราไปไหนบ้าง
ค่ะ
เอ่อของเราไปไป เอ่อทั่วโลกเลยนะครับแต่สัดส่วนเนี่ยก็จะเป็นตามสัดส่วนของประเทศไทยนะครับโดยที่ตลาดเอเชียเนี่ยก็จะเป็นตลาดที่มีปริมาณสูงสุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รองลงมาก็จะเป็นเอ่อยุโรปแล้วก็อเมริกาครับผมซึ่งของเราเองเราให้บริการเรามีกระจายไปทั่วทุกภูมิภาคของโลกอยู่แล้วครับ
อืม ค่ะค่ะโอเคแล้วสัดส่วนการขนส่งล่ะคะทางบกทางเรือทางอากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วปีนี้มันจะเป็นแบบไหนอย่างไร
ครับเอ่อ ของเราตอนนี้นะครับทางเรือนี่ก็จะประมาณ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ทางอากาศนี่ก็จะประมาณสัก สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับทางบกก็จะประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะเป็นพวกลานตู้พวก warehouse นะครับซึ่งเป็นส่วนน้อย
ค่ะ
ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ซึ่งสัดส่วนเนี่ยเราก็จะจะอยู่ประมาณนี้นะครับมีเพียงปีที่แล้วที่ทางทางเรือที่ว่าโดดขึ้นมาเนื่องจากค่าเฟรทที่มันสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ
คือถ้ามุดถอยกลับมาเนี่ยเหมือนกับก่อนโควิดเอ่อเราก็จะประมาณนี้นะครับมีทางอากาศของเราที่ว่าเพิ่มขึ้นมาจากเดิมเราประมาณสัก ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราก็ อัพขึ้นมาเป็นสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับผม
อืม
ค่ะ
ค่ะค่ะอ่าฮะพูดถึงการลงทุนในปีนี้นะคะดรเราจะเห็นการลงทุนของเราหรือไม่ตอนนี้ศึกษาแบบแผนอะไรอยู่บ้างคะ
อ๋อครับของเราเองเราก็ยังยังยึดมั่นกับตัว ธุรกิจหลักของเรานะครับตัวโลจิสติกนะครับอันนี้เป็นด้านออร์แกนิกส่วนดีลต่างๆนะครับที่ที่ก็มีนักลงทุนหลายคนถามมานะครับว่าเราจะปิดดีลได้หรือยังเผอิญว่าจากดีลเราตอนที่เราเข้าตลาดมานะครับช่วงปีหนึ่งเก้าจริงๆตอนนั้นเนี่ยเราก็สรุปได้อยู่อยู่หลายดีลที่เรามีมีมีทำดีลไว้แต่เผอิญโควิดมาซะก่อน
อืมอืมอืม ค่ะ อือหือค่ะ
ช่วงที่โควิดมาใหม่ๆเนี่ยเราเองเราเป็นฝ่ายที่เอ่อที่ที่จะระมัดระวังเพราะไม่ทราบว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงบ้างเราก็ก็จะ delay ไปนิดนึงแต่พอหลังจากโควิดนี่เอ่อซึ่งจะส่งผลในทางบวกของของของธุรกิจโลจิสติกเอ่อคนที่เราดีลไว้บางดีลนี้เขาก็เอ่อพอ performance ดี บางคนก็เปลี่ยนใจไม่ขาย
ค่ะ
บางคนก็เอ่อเรียกเอ่อราคาที่ที่สูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า
เราเองก็พยายามที่จะดีลต่อให้ได้ราคาเอ่อทุกอย่างที่ที่เหมาะสมนะครับก็ยังดีลต่อนะครับก็เอ่อมีมีบางดีลที่ทำ
ค่ะ
due diligence อยู่นะครับอันนี้ก็ก็ทำไปนะครับซึ่งส่วนเอ่อ
ค่ะ
inorganic เนี่ยถ้าเกิดว่าปิดดีลได้เนี่ยอันนี้ก็จะจะ ทำให้เราจัมป์ขึ้นมาได้นะครับแต่เราเองเราก็ยังเน้นตัวงานหลักเราให้เติบโตต่อเนื่องนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
อืม ค่ะ อื
อืม
มค่ะโอเคอันนี้ก็คือในส่วนของโลจิสติกแล้ว non โลจิสติกล่ะคะมีไหมเอ่ย
นั้นโลจิสติกเรามีมีศึกษาอยู่นะครับซึ่งอันนี้บอร์ดก็อนุมัติให้
ค่ะ
ทำการศึกษานะครับซึ่ง อันเนี้ยมีมีถือว่าเป็นดีล non logistic ที่ค่อนข้างใหญ่สำหรับเรานะครับอันนี้ก็
อืม
เราก็ทำการศึกษาด้วยความระมัดระวังนะครับ
ค่ะ
และอันนี้เดี๋ยวก็จะมีส่งข่าวต่อเนื่องนะครับว่าว่าจะมีความคืบหน้ายังไงครับผม
อื
ค่ะ
มค่ะจะได้เห็นปีนี้ไหมคะสำหรับ Big Project Non Logistics
เอ่อเรื่องระยะเวลาเราก็ก็ปีนี้อาจจะเห็นความคืบหน้านะครับ
ค่ะค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะเริ่มดำเนินการก็อาจจะต้องเป็นปีถัดไปครับผม
อ๋อ
อืม
โอเคโอเคค่ะมองว่าปีนี้เหมาะแก่การลงทุนไหมคะดูโดยรวมแล้ว
ค่ะ
เอ่อถ้าเกิดดูดูตัวเลขของเรานะครับเราก็ยังต่ำตลอดเมื่อเทียบกับ
ค่ะ
performance ของเรา นะครับก็ทุกทุกตัวนะครับและโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับบริษัทในอุตสาหกรรมเดียวกันที่จะเทียบดูได้นะครับ
ค่ะ อืม
เอ่อทุกทุกตัวของเรานี่สัดส่วนทางการเงินอะไรทุกอย่างเอ่อแล้วแล้วก็ตั้งแต่เข้าตลาดมาเราก็มีการปันผลให้กับนักลงทุนทุกปีนะครับผลตอบแทนเราก็ค่อนข้างดีนะครับอันนี้ก็ฝากเป็นตัวเลือกนักลงทุนนะครับ
อืม ค่ะค่ะแล้วเรื่องฐานเงินทุนล่ะคะเราเรามีกระแสเงินสดมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าตอนนี้โอก็รู้สึกว่าเราดีลอยู่หลายดีลเหมือนกัน
ค่ะ
ครับผมคือเอ่อเมื่อปีก่อนเรากำไรสองร้อยยี่สิบล้านปีที่แล้วสามร้อยกว่าล้านทั้งหมดห้าร้อยกว่าล้านเราจ่ายปันผลทั้งหมดก็หนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ยังมีเหลืออยู่อยู่สำหรับเตรียมพร้อมในการลงทุนดีลต่างๆก็สามร้อยกว่าล้านที่ยังเป็นกระแสเงินสดของเราก
อือ็หือ
ยังเป็นบวกอยู่ครับผม
อืมก็เรียกได้ว่าเพียงพอถูกต้องไหมคะ
ครับผม
อือหืออือหือมองภาพการแข่งขันโลจิสติกปีนี้เป็นอย่างไรบ้างคะดร
ครับเอ่อตั้งแต่ก่อนสถานการณ์โควิดเนี่ยเอ่อการแข่งขันในอุตสาหกรรมเนี่ยถือว่าสูงอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
มีช่วงโควิดนี่ก็จะการแข่งขันก็จะจะเบาบางไปตอนนี้เอ่อหลังโควิดเรามองว่าเป็นเป็นเป็น new normal นะครับคือการแข่งขันนี่ก็ไม่ได้รุนแรงเหมือนก่อนโควิดนะครับแต่ก็อาจจะไม่ไม่ได้อยู่อยู่ในในระดับเดียวกับช่วงเกิดโควิดนะครับตอนนี้ผมว่าก็ก็อยู่ในระดับ
ค่ะ
neutral นะครับกลางๆครับผม
อือหือ
อืม
อืมอืมปัจจุบันเรามีจำนวนเอ่อรถที่ให้บริการเท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
ครับเอ่อรถที่เราให้บริการนะครับเอ่อทั้งหมดของเราเองเนี่ยประมาณร้อยคันนะครับ
ค่ะค่ะ
ส่วนของ subcontractor ที่มาเข้าโปรแกรมร่วมกับเราก็ประมาณสองเอ่อประมาณร้อยคันนะครับเพราะว่าเราให้บริการอยู่ประมาณ
อืมค่ะ
ห้าพัน กว่าตู้ต่อเดือนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เอ่อตามนโยบายเราเราก็จะทยอยลด fleet รถของเรานะครับแล้วก็ไปเพิ่มเอ่อให้กับทางพวกรถ sub ที่มาวิ่งร่วมกับเราโดยเราจะสนับสนุนด้านเอ่อสินเชื่อแล้วก็อำนวยความสะดวกต่างๆให้ครับผม
อืม ค่ะ ค่ะเอ๊ะก่อนหน้านี้พอดีพูดถึงเรื่องสินเชื่อเราก็ทำตรงนี้ยังโมเดลนี้ยังมีอยู่ใช่ไหมคะดร
ค่ะ
เรายังทำอยู่ครับอันนี้เราทำเป็นเป็นวงปิดให้กับพวกรถซับที่มาวิ่งร่วมกับเราไม่ได้ยังไม่ได้กระจายออกไปนะครับเราเราต้องการตรงนี้ให้ให้แข็งแรงก่อนนะครับถ้าเกิด
อืม ค่ะ
ค่ะ
เข้าที่แล้วเราก็ค่อยมาว่ากันต่อนะครับ
ค่ะค่ะตอนนี้มีเอ่อการปล่อยสินเชื่อให้กับทรัพย์เรามากน้อยขนาดไหนแล้วคะปีนี้จะได้เพิ่มขึ้นไหม
อืม
เอ่อของเราปล่อยไปทั้งหมดน่าจะประมาณสักเอ่อเกือบเกือบสองร้อยล้านนะครับปีนี้ปีนี้เนื่องจากปีที่แล้วช่วงที่น้ำมันแพงมากๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ส่งผลทางด้านจิตวิทยาก็ไม่ค่อยมีใครกล้าออกรถใหม่กันนะครับ
อ่าอ่า
ค่ะ
เดี๋ยวปีนี้ก็คงต้องกลับมานะครับว่าเราก็คงจะขยายเพราะว่าความต้องการของลูกค้าก็ยังมีอีกเยอะนะครับ
ค่ะ อืมอืมอืมค่ะแล้วเราตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างคะสำหรับการปล่อยสินเชื่อปีนี้
เอ่อตัวสินเชื่อตอนนี้เราเรากำลังปรับตัวเลขอยู่ยังไม่ได้ตั้งเป็นเป็นตัว target เพราะว่าเนื่องจากตัวกฎหมายใหม่ด้วยที่ควบคุมนะครับไอ้ตรงนี้เราก็ก็ศึกษาแล้วก็เดี๋ยวคงจะจะเนี่ยครับเดี๋ยววันสองวันเนี่ยครับเดี๋ยวก็คงจะมาตั้งว่าวงเงินทั้งหมดที่เราเตรียมไว้สำหรับตัวเนี้ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะเรื่องสินเชื่ออืม ค่ะค่ะโอเคสุดท้ายค่ะอยากให้ทางด็อกเตอร์นะคะฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จัก
ค่ะ ค่ะ
SONIC มากขึ้นค่ะ
ครับตัว SONIC เรานะครับก็เป็นเป็นผู้ให้บริการที่อยู่ในตลาดโลจิสติกส์มานานนะครับก็สามสิบกว่าปีนะครับด้วยประสบการณ์ของเราและตลาดโลจิสติกส์เนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่เรายังยังดูแล้วมีช่องทางที่เรายังเติบโตได้อีกเยอะนะครับมี
ค่ะ
ค่ะ
ธุรกิจที่เกี่ยวข้องก็อีกมากนะครับตัว SONIC เราตั้งแต่เข้าตลาดมาก็ยังไม่ได้ทำให้นักลงทุนผิดหวังนะครับเราเองเราก็พยายามที่จะให้บริษัทเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ
อืม ค่ะ
ก็
อืม
อ่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรายึดมั่นมาตลอดเราไม่ได้ตามกระแสนะครับเรายังยังยืนบนเส้นทางที่เราวางยุทธศาสตร์วางแผนไว้ตามเจตนาในต้นที่เข้าตลาดมานะครับแล้วเราเองก็จะพยายามที่จะรักษาผลงานของเราให้ดีต่อต่อเนื่องนะครับเพื่อไม่ให้นักลงทุนผิดหวังครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะโอเคได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณทางดรสันติสุขมากๆนะคะที่ร่วมพูดคุยกับบอลแล้วก็พี่หมดในรายการวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับพี่บอลพี่บอล
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ